หนูจะเอาอันไหน เอาที่ทำ ของมามี
อ๋อ อายุ
ไม่ขอกอดป๊าป๊า
โอ้ยได้อยู่
มามีขอกอดป๊าป๊า
มามีเสียใจอ่ะลูก
ใครทำเมื่อกี้
ขอโทษโอ้โอ โอโอเร็ว
โอ้มามีเสียใจแล้วเนอะ
โอโอเร็ว
โอโอเอาโอมามีขอโทษค่ะโอโอด้วยก่อน
โอโอมิมี่ก่อนค่ะ
หนูจะเอาอันไหน เอาที่ทำ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรที่จริง
มามีกิน
โอ้
พี่ยังไม่ได้ทำอะไร
แล้วใครทำหนูคะ ไหนโกตา อ๋อดีกันค่ะดีกัน ดีกับลี่ก่อน ไม่ดี
เจอกินไอ้มดตั้งบ้านในดีกับฉัน
ตกใจแล้วหมดเลย
ตกใจหมดเลย
ป๊าป๊าของมามีนะ ของมามี
อ๋อ อายุ
ไม่ขอกอดป๊าป๊า
โอ้ยได้อยู่
มามีขอกอดป๊าป๊า มามีรักป๊าป๊า รักนะคะ มามีขอรักป๊าป๊า รักที่สุด
เออไม่ใช่
ป๊าป๊าของใคร
โอ้โห บ้าของใคร บ้าของใคร
ป้านกป้านกกอดป๊าป๊าได้ไหม
เหมียว
จุ๊บป๊าป๊าได้ไหม
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าเหรอ
เหมียว
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าของมีมี ป๊าป๊าของใคร
บ้านยู
ยูยูยู ป๊าป๊าค่ะคิดถึงจังเลยเหนื่อยอ่ะมามีเหนื่อย มามีเหนื่อยป๊าป๊า
วันนี้จัดโปรถูกที่สุดแล้วตั้งแต่เคยจัดมาในตะกร้า จิ้มจิ้มเหนื่อยยังไง
มีจิ้มเหนื่อยยังไง
เหนื่อยยังไง โอ้เหนื่อย
ทำเหมือนเย็นเมื่อกี้ไง
เหนื่อย
เราแชร์ป๊าป๊ากันได้ไหม
กลับไปกลับมา
อืม
อืมชก
อุ้ย
ยูยู
อุ้ยขอโทษเลยค่ะ
แล้วทำแบบนี้มีเจ็บเนอะ
ขอโทษหน่อยขอโทษยังไง
ยิวร้องไห้
มามีเสียใจอ่ะลูก
ใครทำเมื่อกี้
ขอโทษโอโอ โอโอเร็ว
โอ้มามีเสียใจแล้วเนอะ
โอโอเร็ว
โอโอเอาโอมามีขอโทษค่ะโอโอด้วยก่อนจุ๊บจุ๊บมามีเลย
โอโอมิมี่ก่อนค่ะ
โทษจ่าด้วยโทษ
จุ๊บ
ขอโทษค่ะ
จ้า อ๋อมีร้องไห้มันเจาะ
มีร้องไห้นะ จง
เข้าตาเลย
จุ๊บมามีก่อนจุ๊บมามีก่อน จุ๊บจุ๊บมามีมามีเจ็บลูกเป่าเพียงด้วยเป่าเพียง
ขอเพียงขอเพียง
มีร้องไห้ไง
เพียงเป่าเพียงนะเป่าเพียง
วิวรักมามีไหม รักไหม
รักไหมลูก
รักไหม
ทำไมยูคิดนานอ่ะลูก
แต่แต่อยู่อะร้องจริงไหม
อ๋อ
เออตบตบจำเราบอกเก่งลง
บาย
เดี๋ยวมันหมามีร้องไห้หน่อย
อืมอืม
จุ๊บหมามี
อ่ะจุ๊บมามีก่อน
โอ้โห